สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทั่วโลกเลยนะคะ รวมทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเที่ยงคืนแล้วเพิ่งออกจากที่ทำงานนะคะ เห็นไหมคะหิมะเป็นประกายเลยนะคะ เหมือนกับว่ามีเพชรเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ถ้ามีเพชรได้ก็ยิ่งดีเลยนะคะอยากได้อยู่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นประกายเลยนะ ใครอยากได้เพชรบ้างนะคะก็มาเอาได้เลย <laughs> เป็นประกายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปที่บ้านนะคะ ไปดู green house นะคะว่าสามีเขาควบคุมอุณหภูมิใน green house ยังไงนะคะ เพราะช่วงนี้หนาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะคะ ตอนนี้ดูสิอยู่ที่ 25 องศาก็คือประมาณลบ7องศานะคะลบ7องศาเซลเซียสนะ หนาวมากๆเลยนะ หนาวจริงๆนะคะต้นไม้ของเราบางต้นนะ สามีต้องเอาเข้าบ้านแล้วนะ เพราะว่ามันอยู่ใน green house ไม่ได้แล้วนะคะ ถึงแม้บางต้นเรายังไม่ได้เอาเข้า แต่ว่าบางต้นเราก็เอาเข้าไว้ในบ้านนะคะ ไว้ในชั้นใต้ดินนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยเลยนะคะ ว่าต้นไม้ที่เราเอาเข้ามาไว้ในบ้านเนี่ย ตอนนี้คือหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะเกือบตายทั้งตัวเกือบตายทุกๆต้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอัปเดตนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ
นะคะ <coughs> ก็หลังจากกลับจากที่ทำงานนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูนี่เนาะ ตอนนี้จะสว่างขึ้นเนาะ มาดู green house นะเนี่ย ว่าสามีเขาทำยังไงนะคะ เพราะช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยมันก็จะหนาวหนาวนะ ยิ่ง snow ตกด้วยเนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวให้ดูนะนะคะสามีเขาจะเปิดนี่ สามีก็จะเปิดนี่นะ เครื่องทำความร้อนเอาไว้เนาะแบบนี้เลยค่ะ จะเปิดไว้นะ แต่ก็ยังไม่อุ่นเท่าไหร่นะ เห็นไหมต้นผักชีของเราเนาะ อุ่นนิดหน่อยผักชีก็ขึ้นดีเลยนะ นี่ ขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะ ก็สามีจะเปิดฮีทแบบนี้เอาไว้ทั้งคืนเลยนะ มันเป็นแบบโพเพงนะ โอเคนะ มาส่องแค่นี้ให้ทุกคนได้ดูกัน
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอัปเดตต้นไม้ที่สามีเอาเข้าบ้านด้วยนะคะ ว่าตอนนี้น่าจะหน้าตาจะเป็นแบบไหนแล้วนะคะ เพราะว่าสามีเอาไปไว้ในบ้านชั้นใต้ดินนะ ก็ยังไม่ได้ไปดูเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ
อันนี้เลยนะ คุณสามีก็ ช่วยนะ ช่วย เอามาไว้ในบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันหนาวเกินนะ ใช้ไม่ได้นะ green house ของเราใช้ไม่ได้นะคะ ก็ได้บางอย่าง แต่ว่าบางอย่างก็ไม่ได้ อย่างเช่นต้น นี่นะ ต้น Prince of the Night นะคะ ไม่ได้ ก็เลยเอาเข้ามาไว้ในบ้านนะ ช้ำหมดเลยนะ เราก็ตัดอันที่ช้ำๆนี้ทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแพร่นะ เดี๋ยวมันจะช้ำไปส่วนอื่นด้วยนะ พยายามตัดนะ ตัดทิ้งเลยเสียดายนะ ดู เสียหมดเลยนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งต้นอย่างนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะเนี่ย ช้ำหมดเลย ก็ green house ของเราก็แค่100กว่าดอลนะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ก็เลย ใช้ควบคุมความหนาวไม่ได้นะ คุมความหนาวไม่ได้นะคะ ใช้การไม่ได้นะ green house ของเราเนาะ เพราะปีนี้เป็นปีแรกเลยที่ออเดอร์มานะคะ มาลองดูว่า เรา จะเอาไว้ข้างในได้หรือเปล่านะคะ ก็สรุปแล้วก็คือไม่ได้นะคะ ต้องเอาคนเข้ามาไว้ในบ้านอยู่ดี แต่ไม่เป็นไรเราก็ปลูก กำลังคิดอยู่ว่าจะไปปลูกผักชีให้เยอะขึ้นนะ จะได้ผักชีกินแล้วก็ถ้าสมมติมีคนซื้อเนี่ยเราจะได้แบบขายได้นะ จะเอาผักชีไปขายนะคะ คิดว่าอย่างนั้น แต่ก็ยังไม่เคยลองนะ ก็เลย ต้องลองปีนี้เป็นปีแรกก่อนนะคะว่า จะได้หรือเปล่านะคะ เสียหายเยอะเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทำให้เรารู้นะว่า ใช้กันได้หรือว่าไม่ได้นะ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ ก็ทิ้งไว้นี่เผื่อว่ามันจะขึ้นนะ ก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ตัวนี้ มันช้ำเหมือนกัน แต่ว่า ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เหมือนกับต้นอื่นๆนะ มันช้ำมากเลย แบบเน่าเลยนะ เสียดายตัวนี้ ตัวนี้ เหลืออีก2ต้น 3ต้นที่ยังไม่ได้เอาเข้ามาเลยนะคะ ก็ไม่รู้หน้าตาจะเป็นแบบไหนล่ะ <laughs> ก็คงไม่ตายหรอกมั้งนะ อีกต้นนี้เป็นต้น ใบมะกรูดนะ ใบมะกรูด รู้สึกเหมือนต้นใบมะกรูดมันจะทนความหนาวได้ดีกว่านะ เพราะต้นนี้มันไม่ทนความหนาวนะคะ พวกที่เป็นหนามนะ ส่วนใหญ่เป็นหนามเนี่ยจะทนนะ จะทน ต้นที่ไม่ได้เป็นหนามเนี่ยจะไม่ทนนะ ต้นนี้ก็ช้ำเหมือนกัน อันนี้เอาชำไว้เลย ชำง่ายๆนะ ชำง่ายๆ ก็คือต้นนี้ก็ขึ้นแล้วนะ ยอดขึ้นเลยนะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ตัดทิ้งเลยนะ ตัดยอดของมันทิ้งนะ ตัดประมาณแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ ไม่ได้รดน้ำเลยนะ แค่นี้เองนะคะ ตัวนี้ก็มีแล้วนะ มียอดขึ้น ยอดบางยอดก็ขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นใช่ไหม โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็เลยมาส่องต้นไม้ของเราให้ทุกคนได้ดู แล้วก็มาอัปเดตตัวมาซูด้วยนะคะ อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะ Say hi หรือว่ากล่าวสวัสดีไว้ข้างล่างนะคะ จะได้ตอบนะคะ แล้วก็กลับไปเยี่ยมบ้านๆของเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย